อ่า
มาอยู่บนรถเลยเนาะ เมื่อเช้านอนอยู่น้องชายลูกพี่น้องกัน ไปปลุกไปถึงห้อง รับมานี่เลยเขาระเบิด จุดชมวิวเขาระเบิด บ้านหนองใหญ่ ชลบุรี มากันสองคนอยู่ๆก็มาเดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่หนองใหญ่อะเนาะก็เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ จุดชมวิวเขาระเบิด เดี๋ยวดู ข้างบนจะสวยแค่ไหนนะเป็นจุดกระโดดร่มพวกพารามอเตอร์ด้วย ไป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามต่อ
นู่นแหละ โอ้โหโล้นๆนี่แหละ
ห้าอีกสามกิโลเมตร
ใช่ใช่ไหม
ใช่
ไหนๆก็ มาแล้วเยี่ยเนาะหลงอีกสักพักก็เป็นไร
ไม่ลงแล้วโอ้โห
อ๋อเห็นแล้วใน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 คลิปเขามีอยู่นี่
เออ ว่าแต่อารมณ์ไหนเนี่ยเรามากันเนี่ย
อารมณ์ว่าผมได้พักไง พอพักปั๊บผมออกทันทีเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อเอาไงว่าจะมา
อ๋อ
<laughs> เปล่า
ไอ้กูก็ใจง่ายอ่ะ ชวนมาก็มา
ชวนปั๊บมาปุ๊บ ชวนปุ๊บมาปั๊บ แบบแค่อยากจะมาก็มาเลยผมอะ
เออก็ต้องอย่างนั้นแหละ อืม แค่ข้างๆวิวก็สวยแล้ว มึงสิบล้อยังขึ้นได้เลย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทชบสี่พันห้าสิบสาม
จะแล้วจะ แล้วจะไปกลัวอะไรนะ
อืม
แต่มีอาการหูดับแล้วเนี่ย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทชบสี่พันห้าสิบสามแล้วเลี้ยวขวา
ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยนึง แสดงว่าช้างเยอะ
แล้วขวา
ใช่ ลาน ลานล่มร่อนเนี่ยนะ
ใช่เหรอเขาให้ไปทางนี้อ่ะ
ใช่
ถามจริง เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง
อืม
ใช่ปะ
ใช่
ว่าแล้วทำไมเขามองหน้าผม แปลก
มึงเลยกันนะสองคนเออ
ๆเออ เขาบอกเรารถคันของเราอ่ะ นายเลยแล้ว จริง งดขึ้นเนี่ย ใช่ปะ
อ่าเออใช่ถามเขาดิ
ขึ้นได้มั้ง เรากลัว
กลัวจะเจอช้างป่าเปล่าเขาเลยงดให้งดอ่ะ
ก็รถคันเมื่อกี้ยังขึ้นไปเลย
ไปงั้นก็ไป
ไหนๆก็มาแล้วแต่ทางใช้ได้อยู่
เออทางมันแห้งแล้วไง อยากผจญภัยก็ต้องอย่างนี้แหละ
ใช่ มันก็ต้องดูกันบ้าง นั่นไง บันไดข้างกระแทกพื้นไปหนึ่งที คล้ายๆกับเข้าไปส่งน้ำมันอ่ะ ต้องหาสปอนเซอร์สมทบทุน ซื้อบันไดข้าง
เออ โอ้โห
นี่ยังแค่สองเฮดนะครับเนี่ยยัง
อืม
ไปได้สบายสบาย เพราะทางไม่เละเท่าไหร่ ไม่เละเลยไม่ใช่ไม่เละเท่าไหร่ ก็คุ้มค่าอยู่ที่มา แต่นี่ขึ้นสองเฮดนะเนี่ย
โอ้ ข้าวตะกี้กินข้าวที่จะออกหมดแล้ว โอ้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  มีจุดพักเลย
มีจุดพักอะ
เออเออ
จุดพักแรกอะ
ใช่
ยังมีขึ้นไปอีกอะ
ยังไม่ถึงตรงจุดที่เขาล่อน ล่มล่อนเลย
แล้วป้ายเขาเขียนไว้ว่าอะไรนะงดอะ
งด ขึ้นเพราะเนื่องจากช้างป่า
แล้วเราก็ยังจะมากันอีกเนี่ยนะ
เออก็คนขับดื้อ คนนั่งจะทำอะไรได้
หินจริงๆ
โอ้โหโอ้โหเลย
ตอนแรกก็คิดว่า
วิวข้างทาง โอ้โห
ออโต้จะ ขึ้นเขายากกว่า เกียร์ธรรมดาแต่ก็ถือว่า ง่ายกว่าเยอะเลย
ทีนี้ไปทางไหนล่ะ
ทีนี้จะไปทางไหนเราก็ขึ้นไปดูอันที่มันยากๆก่อน
จริงเหรอ
จริง
โอ้โห ต้องคานหน่อยมั้ง
คานไม่ได้ขึ้นแน่เลยสองเฮดอ่ะ
อ๋อมันทางเดียวกัน
โอ้
มันอ้อมเมื่อกี้
เขามี อ๋อช่องนั้น อ๋อช่องนี้ไงที่เขา ลงไอ้นี่กันว่ามันขึ้นยาก
อืม
อ๋อ
เฮ้ยมันแต่วิวสวยนะ
ใช้ได้ใช้ได้ นี่แค่ครึ่งหนึ่งอ๋อ
โอ้โห
โอ
โอ้ลึกลึก
้ ใช้ได้ ครั้งนี้หุบเหวชัดๆ โอ้
โหลึกเลยนะ
ลึกจัดลึกจัด อ๋อรอยรถเขาเข้ามาเมื่อกี้นี่ รอยล้อเขายังอยู่
ใช่ใช่
ลงหนึ่ง
อืม
อ๋อ
เนี่ยมีรถมาเห็นมีรถเห็นเปล่า
เอา
รถ
มีคนเขาเข้ามาหรือ
รถเจ้าที่เปล่าวะ
หน่วย หน่วยกู้ภัย
เละอยู่ คนไปไหน
เขาน่าจะ หาของ
เออไปรถเขาติดอยู่เขาติดอยู่
ออก อ่าจริงอ๋อนี่ไงคันที่จะ
เออเออใช่
คันที่เขามากันอะแล้วเราตามตูดเขามาอืม
เราต้องจอดก่อนนะให้เขาไปไลน์เขาก่อน
ใช่ใช่
ไงสนุกสมใจอยากไหม
เออใช้ได้มามา มาสมใจอยู่ครับ
มาเลยมึง นู่น สปอร์ตไรเดอร์รุ่นเก่าเดิมเดิมเดิม standard ยังมาได้เลยอ่ะ ปล่อยเขาขึ้นลายไปนู่นก่อนนะ
อืม
ต้องใส่สีแล้วแหละ
ไม่ต้องหรอกโหยแห้งขนาดนี้ไปสอง
เฮ้ยไม่แห้งนะดูดิ
ไปสองธรรมดาก็ขึ้น
เห็นไหมปัดท้ายแล้วนะ
สองธรรมดาก็ขึ้น
เฮ้ยใจเย็นเนี่ยเขาไปถึงลายก่อน
เขาขึ้นแล้ว ไหนๆก็ได้มาแล้วอะ เขารอเยอะ
หน้ามันหน้ามันมีความสุขมาก <laughs> เจอเจอดินเจออย่างเงี้ย ไม่รอเขาไปก่อนเลยเขาก็ไปเราต้องไปจอดเขาเขาตรงนั้นอีกนะ
อืมเราอะเหรอ
ใช่
เออต้องไปจอดเขาอีกอะ
ใช่สิ
เออระบบมันก็ดีมันเบรกให้เรียบร้อย โอ้ยมีอกปูดด้วยชิบหาย
กูดูแล้ว
ไม่อยากกิน
ก็ไปไลน์เขา
เนี่ยสิท้องเต็มอกเลย
ยางธรรมดาเตี้ย ฝนตกมาก็เสร็จนะ
แม่ พี่ว่าเสียดายรถทีเดียวผม เกลี้ยงเลย แฝนซะเลิก
มีปีล็อกอ่ะ
มีครับ
มีดิฟล็อกเออ
น่าจะไปได้ แหมเสียงเนาะโอ้ย แต่อยากมาไงครับผมแหม
ยางสูงกว่านี้หน่อย
มึงได้ออกรถใหม่แน่ <laughs> ไปหมดแล้วบันไดบันได
เฮ้ยไม่โดน
เอ้ยไม่ไม่ท้องท้อง
โดนแต่ท้อง
เออ ยังไงมึง
ถ้าจะกลับไม่ใช่ผม
ก็คือกลับไม่ได้แล้วตอนนี้จุ๊บ
ไม่มีที่ให้กลับ ยังไงล่ะ
เออ
อยากนัก เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้รถอ่ะ
ไปลายนี้นะอย่าไปลายนู้นนะ
ไปได้หลายนู้นนะ
เฮ้ยไม่ได้เราท้องเราตะเราตึงต่ำอยู่ไง
เราปีนร่องเขาถูไปเลยไม่ได้อะนะเขาถูกันมันแผลบเลยอะ
ไม่ได้แล้ว
ไหนๆก็ได้มาครับกินกาแฟชิวๆไปก่อน <laughs>
<laughs>
เจ้าถิ่นบอกว่า เสียดายรถเลยเสียดายรถเลย พอผมได้ยินเสียงผมก็เสียดายเหมือนกันแหละครับ
ดังคาก
กากาก ไม่รู้จะซื้อโฟวินมาทำไมถ้าไม่มา
ใช่แล้ว
สุดท้ายก็ต้องเจอ โฟเหมือนกันครับ พอสองเฮดล้อไม่หมุนเลย สองไฮ
พี่เขาบอกว่าต้องใส่ล้อมันสูงกว่านี้หน่อยนะ
อืมประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับ <laughs> แค่ล้อนะยังไม่รวมช่วงล่างเลย
เอ้ยแต่กี้ถ้าเกิดล้อสูงกว่านี้ก็พ้นนะท้องไม่แขวนนะ
เขาแหวกกันไว้แล้วอ่ะเรามาตามรอยก็
อืม
อย่างว่า ตอนแรกนึกว่าจะเข้ามาคันเดียวนะครับโอ้โหมีมีพวกมีพวกนำหน้ามาไม่กลัวติดแล้ว
อืม
เอาไม้ไปขายกันอ่ะ พี่เขาบอกว่าไม่น่าเข้ามาเลย เจ้าของที่ เจ้าของพื้นที่เขาแบบไม่น่าเข้ามาเลย เสียดายรถ
เออแต่วิวก็แค่ตรงนี้เองโอ้โหดูดิ
ใช้ได้สวยอยู่
โอ
งาม้งาม น่าจะสุดแล้วมั้งครับ
น่าจะสุดแล้วแหละเนี่ยมีป้ายบอกว่าเป็นลานล่มร่อน ก็คือไว้เล่นพารามอเตอร์แหละ ถึงแล้วนี่เขาระเบิด
อย่างน้อยก็ได้มา
โอ้ย เฮ้ย ถึงแล้ว <laughs> ดูเจ้าของรถ
จะได้จะได้ ข้างข้างข้างล่างมีรอยถลอกนิดๆครับ ไม่ต้องมาข้างหน้านะครับ เดี๋ยวโดนเมียด่าครับ
<laughs> เอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาข้างๆพอครับ ดูข้างหน้าสิครับ <laughs>
อืมติดหมดเลยอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
มันตั้งแต่ยางสูงนิดหน่อย ทำไมหน้าตาเหมือนเสียดายรถ
มันก็แลรู้สึกนิดนึงนิดนึง แต่ได้อยู่ผ่านผ่าน
<laughs> อืม ไม่มีปัญหาอะไร
เขาผ่านมาได้แล้วก็ผ่าน
เฮ้ยสวยกว่าที่คิดเยอะ ช่วงคนอยากลองนะครับ <laughs> นะทางนี้ ตรงลายนี้นี่ลายขวานี่ ขูดหมดแล้ว โอ้โห ได้ได้ได้ ดูเลย ใส่คลิปดิ มาเลยดิ <laughs> ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้โห ติดอกนิดเดียว มันเป็นเลน มันนะดิ
ปวดทุกคักทุกคักกันหมดเลย
เออ คอแขกคอแขกไปเลย ไปกลับ
ครับ
เจ๋งไหม
ใช้ได้ เกือบพัง
เออไปไป